I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
เป็นอย่างไรบ้าง 2-2 ครึ่งแรก 2-2 นะครับอ้าว คาตาเลย นะ คุณโอเคนะสวัสดีนะฮะ เอา ตอนนี้ 2-2 เนาะเอาไปกันในสนามนะครับ แล้วไล่แป๊บเดียว เห็นอะไรบางอย่าง คุณเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า จบ 2-2 นะครับในครึ่งแรกนะฮะ ประเด็นคืออเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์เจ็บ เจ็บช่วงผู้ตัดสินเป่าพอดีเลยนะครับ แต่ไม่น่าหนักมั้ง เพราะว่าก็ลุกขึ้นมาได้นะครับสำหรับแม็คคาลิสเตอร์นะฮะ ทีนี้มาพูด ภาพรวม ของเกมกันนิดนึงนะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ คือผมจะมาซื้อน้ำกินน่ะแต่ว่าคนเยอะมาก หลังก็ต้องปรับ เห็นอะไร เห็นแฟนลิเวอร์พูลน่ารักกันหลายคนเลยไม่ใช่ วันนี้การส่งมาติฟ เนาะ เดี๋ยวทุกคนนะแป๊บนึงนะ คือ เห็นมาติฟได้กับฟานไดใช่ไหม ขวาคือเทน ทีนี้ ทางขวาเนี่ย ชัดเจนเนาะ เพราะเราลิเวอร์พูลเสีย2ประตู เสีย2ประตูจากทางขวาหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะแน่นอนแหละโอ้เดี๋ยวผมหามุมก่อนนะ ก็เทนขึ้น เกมใช่ไหมครับ คือตัวสกรีนน่ะอย่างที่บอกไอตัวสกรีนน่ะเป็นไปเจอมาติฟใช่ไหมไปเจอมาติฟเพราะนั้น เรารู้อยู่แล้วว่ามาติฟเนี่ยขาดความมั่นใจไปด้วยนะครับ คือมาติฟขาดความมั่นใจ แล้วเป็นเทนด้วยนี่ประเด็นคือพอเทนขึ้นปั๊บ บาเยิร์นขึ้นมาแต่ละเกมอ่ะแต่ละลูกแต่ละจังหวะ บอลเร็วมาก บอลจากหลังมาประตูมาค่อนข้างเร็วเนาะ ขึ้นมาเร็วมากบอลจากหลังมาประตูมาเร็วแล้วเจาะฝั่งเทน เจาะฝั่งเทนแล้วมาเต็ปเวลาจะคอยสกรีนไม่ทันเนาะ คือลิเวอร์พูลได้ประตูเร็วได้เร็วนะครับจาก กักโปยิงสวยเลยกักโปนะแล้วก็ลูกสองจากฟานไดใช่ไหมได้ประตูจากลูก set piece นะครับทีนี้ ทุกคนได้ยินเสียงเนาะ ใช่แม็กอลิสเตอร์วันนี้ได้ดีนะครับ เล่นดีพี่มิราชาสวัสดีนะฮะ2-2นะครับในครึ่งแรกเนาะ สบอสไลน์ทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้สกัดบอลไม่ดียืนตำแหน่งใช่ใช่ เทรนต์ยังเป็นจุดที่ยังต้องแก้ เพื่ออย่าลืมนะว่าเทรนต์จะต้อง คือตอนนี้เทรนต์ต้องเป็นท่านรองแล้วเนาะเพราะนั้นเทรนต์อาจจะต้องนิ่งนิ่งหน่อย ถูกไหมครับเทรนต์อาจจะต้องนิ่งกว่านี้นิดนึงนะ เจติปไม่ไหว ไม่ซีตรงคนเจ็บประเด็นนี่แหละคือเราเห็น ทางด้านอลิซิสแม็กลิสเตอร์เจ็บพอบอลผู้ตัดสินเป่าพักเครื่องอ่ะ เป่าพักเครื่องปั๊บ ผมตื่นผมลุกขึ้นมาดูเลยเฮ้ย สรุป ยังไง ตามมาต่อเนาะสำหรับทางด้าน แม็กลิสเตอร์นะครับ ให้ดูบรรยากาศหลังสนามนิดนึง โจรเล่นกลางรับห่วยแตก โจรมันนี้แรกๆดูดีนะแต่ว่าโอ้โห บอลมันเร็วของบาเยิร์นนะบอลเร็วนะครับกลางรับใช่คือลิเวอร์พูลต้องหากลางรับด่วน มันนั้นไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลังรั่ว แมนเชสเตอร์มาชะลอด้วยช่วยหลายลูกใช่ใช่ ครึ่งหลังผมว่ามีสกอร์เพิ่มคิดว่าไม่น่าจบ 2-2 ครับ ทางขวาหลุดใช่ใช่ ตั้งใจขยันโซโบได้ตำแหน่งไม่ถนัดครับใช่ใช่ไม่ได้เลย นะครับอ่ะตอนนี้เป็นช่วงของการพักครึ่ง อันนี้ก็เป็นช่วงของพักครึ่งนะครับช่วงพักครึ่งเนาะพัก15 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ LIVE ประมาณแป๊บหนึ่งใช่เทนหบเข้ากลางเทนหบเข้ากลางครับกลายเป็นว่าตัวสกรีนคือใครมาติฟพอเป็นมาติฟปั๊บเนี่ย มันทำให้ มันช้าลงถูกไหมครับเพราะว่าการที่เทนไปเล่นแบบนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าตัวสกรีนต้องดี ตัวที่จะสกรีนของเทนมันต้องดีมันต้องทันเกมถูกไหมครับ ใช่ใช่ใช่เอาโซบอสไปเล่นตำแหน่งเฮนโดเขาเล่นกลางรุกแท้ๆลุ้นนะต้องลุ้นนะครับแม็กลิสเตอร์ รอลุ้นเอา กินน้ำก่อนเดี๋ยวไปหาซื้อน้ำนะ ใช่ คือวันนี้ผมคุย กับแฟนบอลข้างๆแหละครับนะ คือ ผลแข่งขันโอเคแล้วก็อยากเห็นทีมชนะแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากเห็นคือนักเตะเจ็บ ก่อนเปิดฤดูกาลไม่ work ครับ เนี่ยจะเป็นเหตุผลว่า ทำไมเราไม่เล่นเกมอุ่นเครื่องเกมใหญ่ไปก่อนค่อยๆค่อยๆเก็บ ทีละเกมทีละเกมแล้วค่อยมาเอานะครับค่อยๆมาเล่นเกมใหญ่ช่วงท้ายๆเพราะถ้าเล่นเกมใหญ่แต่แรกนี่แหละประเด็นคือถ้ามันเจ็บแต่แรกเลยเนี่ย มันจะเป็นปัญหาครับ อย่างที่ผมเคยพูดว่าไว้อาจจะต้องค่อยๆเริ่ม ทีละเกมเกมนี้เกมจะบาเยิร์นเป็นเกมใหญ่นะครับ ซื้อกองหลังแทนมาติฟแม่ยังไม่ทันใช้งานจริงเลย ต้องเสริมหลังและกลางรับ ต้องยอมจ่ายลาเบีย โซโซ่หงส์แดงนะฮะ เสียดายลิเวอร์พูลเจอทีมแข็งทีมเดียวเองใช่ โอ้โหถ้าเจอมากกว่านี้ จะมีใครเจ็บเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใช่ใช่อย่าให้ใครเจ็บเพิ่มนะครับ เราก็คาดว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นยกชุด คิดว่ายกชุดเหมือนกันครับนะ น่าจะได้เห็นนูนเยสเห็นหลุยส์ดีอาร์ตลงข้างหลังเนาะอีโบโคนาเต้อาจจะได้เห็นในครึ่งหลังเนาะ คงได้เห็นครับคงได้เห็นเป็นโด็กอะไรอย่างเงี้ยคือเจนคอปในการอุ่นเครื่องสไตล์ของเจนคอปเราทราบอยู่แล้วว่า11ตัวแรกครึ่งแรก11ตัวแรก11ตัวจริงในครึ่งหลังก็อีกชุดหนึ่งอันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ แม็กเจ็บง่ายหรือเปล่าเขาถึงปล่อยมาไม่หรอก ไม่ได้เจ็บง่ายขนาดนั้นนะแม็กอะ แต่ ตอนดูในสนามอะแม็กลุกขึ้นมาเดินได้ เนาะแม็กลุกขึ้นมาเดินได้เพราะนั้นก็ส่วนตัวนะคิดว่าไม่ได้เจ็บอะไรมาก ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะสำหรับแม็กอลิสเตอร์นะครับ ลุ้น top four ยาก คุณเจเดชสวัสดีนะครับ แม็กส่วนตัวผมว่าไม่น่าเจ็บมาก นะ ใช่คิมเมนเจเล่นดีครับ คิมเมนเจเล่นดีนะวันนี้คือวันนี้ลิเวอร์พูลอ่ะ ได้ประตู2ประตูคือประตู 2-1 ส่วนจากกัปโปเนี่ยอันนี้ ได้ประตูเร็วเนาะ ลูก2ลูก set piece อันนี้โอเคล่ะเรื่องของเกมรุกมันยังโอเคอยู่คืออย่างน้อยลิเวอร์พูลวันนี้ได้2ประตูถูกไหมคือทั้งจังหวะ open play แล้วก็ลูก set play ลูก set piece เนาะนะครับ กลัวแม็กเจ็บ คนเยอะมากใช่อันนี้ให้ดูบรรยากาศในสนามผมมาฝั่งอีกฝั่งนึงดีกว่านะครับ ใช่อัลฟอนโซเดวิสเร็วมาก และอีกอันหนึ่งนะซาเน่แม่งยิงลิเวอร์พูลอีกแล้วซาเน่เนี่ยแม่งยิงลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนอยู่แมนซิตี้แล้ว ใช่ใช่ใช่โดนบอมทีเดียวเสียประตูนะครับ ใช่ใช่ใช่ถ้าเจ็บ แต่ว่าลุกขึ้นมาได้ก็หวังว่าแม็กอลิสเตอร์ไม่น่าจะเจ็บมากนะครับ เทนบอกเลยคือนั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนี้ไงเทน แล้วมันต้องมีตัว นั่นแหละมาติฟเสียความมั่นใจไปเยอะนะครับ ส่วนใครจะล้อก็ปล่อยเขาอันนี้ผมมาดูในสนามนะครับดูที่ สนามสิงคโปร์นะ National Stadium นะครับนะเดี๋ยวอันนี้พักขึ้นผมเลยลุกขึ้นมาหาของกินสักหน่อยเดี๋ยวพอครึ่งหลังเริ่มเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาไลฟ์อีกทีหนึ่งคือเกมจบเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครั้งอีกหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกัน เนาะเดี๋ยวคุยอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอีกสัก 2-3 นาที บนเครื่องครับผมเจอเชลซีก็รู้ของจริงหรือเปล่า ใช่มีแต้มการันตี เครื่องหลังน่าจะได้เห็นนนเยส อุทัยธานี FC ผมไม่รู้เด้อใครรู้บอกหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เช็คเลย ผมเปิดในมือถืออย่างเดียวมาไลฟ์ตอนนี้นะครับ สัญญาณแย่งกันตอนนี้ เบอร์ 9 ลงหงคองบอลเยอะแต่เกมรุกไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่อาจเป็นเพราะเสียตัวหลักใช่ส่วนหนึ่งครับ แต่อย่างน้อยก็ได้ประตู2ประตูอย่างน้อยคือ จังหวะที่มีโอกาสในการยิงประตูเทียทีขาทำได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเกมครึ่งหลังตอนนี้ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงจากไลฟ์ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันหลังเกมนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้ดูบอลให้สนุกนะครับครึ่งหลังเริ่มนะครับขออนุญาตลงก่อนนะครับสวัสดีครับ